อย่าลืมนะครับวันประชาสัมพันธ์ล่วงหน้าไปนิดนึงก็ถือโอกาสประชาสัมพันธ์ซะเลยครับ วันอังคารหน้านะครับที่จะถึงเนี่ยนะครับ
เวลา
อย่าลืมนะครับเราจะพบกับคุณแป๊ะบางสนานนะครับ แล้วก็วันพฤหัสนะคุณวิภูแถลง <laughs> พัฒนภูมิไทยนะครับ ก็ถือว่าเป็นบุคคลที่นะพี่น้องน่าจะคิดถึงแล้วก็อยากจะฟังความคิดความเห็นหน่อยว่าท่านเหล่านี้คิดยังไงกับปรากฏการณ์ในประเทศไทยณเวลานี้จากประสบการณ์ที่ผ่านมาวันนี้ทำอะไรอยู่นะครับแล้วจะทำอะไรต่อไป แล้วคิดว่าบทเรียนสำหรับมวลชนที่แสวงหาประชาธิปไตยนั้นจะทำกันอย่างไร ในส่วนสัปดาห์ถัดไปนะครับวันที่24นะครับปลายเดือนนะฮะ ก็พบกับพี่ชายของคุณวสันต์ผู้ทองนะครับซึ่งเป็นวีรชนที่เสียชีวิตนะ เป็นรายแรกๆเลยนะครับแล้วก็วันที่26นะครับวันพฤหัสนั้นดร.พระมหาโชนะครับจะเข้ามาพูดคุยกับพี่น้องนะครับผมเองจะเป็นคนสัมภาษณ์แล้วก็ก่อนหน้านั้น3 ทุ่มนะครับของวันอังคารและพฤหัสเนี่ยก็จะมีการพูดคุยกันของนะวิทยากร รับเชิญหลายท่านนะครับที่เข้ามาถกประเด็นร้อนๆกัน นะครับก็พี่น้องติดตามกันแล้วกันส่วนวันเสาร์นะครับผมจะพูดกับพี่น้องที่เมืองไทยเนี่ยตอน 11 โมงตอน ไม่ใช่ตอนบ่ายโมงนะครับบ่ายโมงประมาณบ่ายโมงสัก15หรือ20นาทีเนี่ยเริ่มเข้ารายการเขาจะมีโฆษณาต้นชั่วโมง แล้วก็ผมก็คุยยาวจนถึงนู่นแล้วครับ บ่าย4 โมงเย็นนะครับ4 โมงเย็น พี่น้องสามารถจะโทรศัพท์เข้าไปในรายการได้ด้วยนะครับเป็นการพูดคุยกันในเชิงลึกแต่ว่านะอยู่ในกรอบที่ นะไม่ทำให้เจ้าของสถานีเขาเดือดร้อนนะครับนั่นก็พี่น้องก็ติดตามได้แต่ว่ามีเรื่องที่จะต้องขอแจ้งพี่น้องนิดหนึ่งครับตอนนี้เนี่ยภาคีไทยเพื่อสิทธิมนุษยชนนะครับได้จัดโครงการประกวดเรียงความชิงเงินรางวัลประจำปี 2556 นะครับ นี่เป็นการแข่งขันบทความเพื่อปลูกฝังจิตสำนึกการเคารพสิทธิมนุษยชนนะครับโดยหัวข้อนั้นใช้คำว่า นะประเทศไทยในฝันแบบสังคมอารยะ ที่เคารพหลักสิทธิมนุษยชน ก็แปลว่าเราจะช่วยกันสร้างสังคม หรือประเทศไทยเราเนี่ยให้มันเป็นสังคมที่มันดีกว่านี้ดีที่สุดเลยนะครับโดยเป็นสังคมที่มีความเป็นอารยะแล้วก็มีการเคารพหลักสิทธิมนุษยชนว่าคนทุกคนเท่ากันเกิดมามีสิทธิ์หลายๆอย่างเหมือนกันหมดนะมีค่าความเป็นมนุษย์เท่ากันเพราะนั้นการจะอยู่จะกินจะใช้ชีวิตจะเชื่อจะนับถือศาสนาจะได้รับการศึกษาจะ ได้รับการดูแลบำบัดนะเวลาไปเกี่ยวข้องกับคดีความตามกฎหมายก็มีความเท่าเทียมกันสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งที่สังคมไทยเมื่อก่อนไม่ค่อยคิดนะครับ เพราะเราคิดว่าเราไม่มีปัญหานะครับแต่วันนี้มันปัญหามันนะชัดแจ้งอยู่กับตาเราหลายคนก็ยังหลงไหลกันอยู่นะครับเพราะนั้นบางทีก็ตกเป็นเครื่องมือให้คนชนชั้นปกครองเขาหลอกให้มานะต้องห้ามหันกันเกลียดชังกันฆ่ากันทำลายกันแล้วก็ในที่สุดแล้วไม่มีใครได้ประโยชน์เลย ก็อยากจะให้พี่น้องเนี่ยได้มาศึกษาในเรื่องของหลักสิทธิมนุษยชนเนี่ยผมเชื่อว่าคนส่วนใหญ่ในประเทศไทยไม่เคยอ่านปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชน30ข้อครับท่านไปอ่านแล้วก็มาดูหลักการเหตุผลของการประกวดเนี่ยนะครับประกวดบทความเนี่ยเขียนไม่ต้องเยอะครับ3หน้าไม่เกิน5หน้าเขียนอย่างที่ท่านอยากจะเขียนนั่นแหละนะครับเอาอย่างที่เป็นตัวตนของท่านมาแต่ว่ามันก็มีกรอบมีกติกาให้ว่าเราจะตัดสินยังไงมีหลักเกณฑ์ยังไงบ้างเนี่ยเขียนส่งมานะครับที่ president@thai-ahr.org นะครับ president ก็ประธานาธิบดีนะฮะ president at นะฮะ thai thai ตัวเล็กนะครับแล้วก็ขีดตรงกลาง ahr นะแล้วก็จุดแล้วก็ org หมดกำหนดรับนะครับวันที่นะหมดกำหนดรับเนี่ยตอนนี้เราเลื่อนเวลานะครับกำหนดรับเนี่ยเป็นวันที่10 เดือนตุลาคมนะครับแล้ววันที่13ที่เราจัดงานประชุมเดือนหน้าเนี่ยนะครับเหลือเวลาไม่ถึงเดือนแล้วนะครับก็เกือบเดือนนะครับต่อจากนี้ไปเนี่ยพี่น้องช่วยกันกระจายข่าวนะครับแล้วก็ช่วยกันส่งผลงานเข้ามานะครับ ตัว รายละเอียดเนี่ยพี่น้องเขียนก็ว่าประกวดเรียงความแล้วก็ภาคีไทยเพื่อสิทธิมนุษยประกวดบทความนะครับแล้วก็ภาคีไทยเพื่อสิทธิมนุษยชนเนี่ยพี่น้องน่าจะพอจะเห็น ไฟล์ต่างๆนะข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับระเบียบการที่จริงผมได้ส่งลิงก์ไปตามที่ต่างๆนะครับไปตามโรงเรียนมหาวิทยาลัยแล้วก็ตามเพื่อนฝูงที่อยู่ตามที่ต่างๆนะครับพี่น้องก็นะถ้าเห็นว่าช่วยเหลือกันได้นะครับ พี่น้องนะกรุณานะครับส่งต่อนะครับแล้วก็ท่านถ้าจะส่งผลงานด้วยเนี่ยก็จะเป็นเรื่องดีอย่างยิ่งนะครับต้องการให้พี่น้องมีส่วนร่วมให้มากที่สุดเพราะวัตถุประสงค์นั้นมันไม่ใช่แค่เรื่องเงินเรื่องทองที่เราจะไปจ่ายนะเงินทองตอนนี้ไม่มีปัญหานะครับเราได้เงินบริจาคเกินที่ต้องการด้วยซ้ำนะครับ <laughs> นะเพียงแต่ว่า พี่น้องจะต้องนะ กรุณาช่วยกันหน่อยนะครับช่วยกันส่งผลงานเยอะๆนะครับแล้วทำให้คนมาอ่านเรื่องพวกนี้แค่เขามาอ่านเนี่ยจากไม่เคยอ่านแล้วมาอ่านเนี่ยก็ถือว่าเราได้กำไรนะครับ กำไรไม่ใช่กำไรนะครับ <laughs> ได้กำไร นะช่วยกันกระจายออกไปนะครับพี่น้องครับ ก็รางวัลที่100,000 บาทนะครับรางวัลที่2 50,000 บาทรางวัลที่3นะ20,000 บาท แล้วก็รางวัลที่4เป็นรางวัลชมเชยครับรางวัลชมเชยนั้นมีอยู่10รางวัลรางวัลละ100นะครับ100เหรียญก็ประมาณ 3,000 บาท นะครับนี่พี่น้องถือว่านะก็ร่วมสนุกกันแต่ว่าจริงๆแล้วอยากจะให้กระแสเนี้ย มันนะกระจายไปยังพี่น้องนะทุกหมู่ทุกเหล่าเราไม่จำกัดนะน้ำหนักเพศวัยนะครับอายุความเชื่อระดับการศึกษาอาชีพไม่ทั้งนั้นครับใครก็ส่งมาได้นะครับอยากให้กระแสนี้มันนะ แพร่หลายนะคือแผ่เข้าไปทั่วทุกๆหมู่บ้านในประเทศไทยเลยให้ทุกคนได้มาเข้าใจว่าเราจริงๆเราเป็นเจ้าของสิทธิ์และเรามีสิทธิ์กฎหมายสากลก็ประกันเอาไว้กฎหมาย รัฐธรรมนูญของไทยก็ประกันเอาไว้แต่ว่าด้วยความที่ฝ่ายปกครองนะชนอภิสิทธิ์ชนกลุ่มน้อยเนี่ยต้องการรักษาอำนาจของตัวเองก็เลยมาบั่นทอนสิทธิและเสรีภาพของพวกเราอันนี้เพื่อเขาจะได้อยู่ในอำนาจต่อแล้วก็จะได้ดูดเอาทรัพยากรต่างๆไปอยู่ในกลุ่มเขาแล้วก็โยนความทุกข์ยากลำบากมาให้พี่น้องเรานะครับการศึกษาก็ได้ไม่ดีนะครับแล้วความเป็นอยู่ก็ไม่ดีสภาพแวดล้อมการจะพัฒนาคุณภาพชีวิตก็ทำได้ไม่เต็มที่ก็แปลว่าไม่เกิดความเท่าเทียมกันสิทธิของเราถูกริดรอนไปทั้งทางตรงและทางอ้อมนี่เป็นสิ่งที่พี่น้องจะต้องรับทราบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะพี่น้องพิมพ์นะถามสอบถามเพื่อนฝูงได้หรือว่าถ้าจะโทรศัพท์ถามผมนะครับมีเบอร์โทรศัพท์อยู่แป๊บนึงครับแต่ว่านี่เป็นโทรศัพท์ทางไกลนะครับที่อเมริกาพี่น้องถ้าจะโทรมาหาผมเนี่ยโทรได้นะครับถ้าพี่น้องสามารถจะนะอยากจะถามจริงๆนะ เบอร์โทรศัพท์ผมนะครับนี่บอกเลยนะออกอากาศนี่เลยนะครับเลขหนึ่งนะครับเลขหนึ่งนี่ก็หมายถึงว่าถ้าจะมาที่ประเทศอเมริกาต้องกดเลขหนึ่งนะครับแล้วก็323 306 4406นะครับเลขหนึ่งนะครับหมายถึงประเทศสหรัฐอเมริกาแล้วก็เบอร์323นี่คือไอ area code นะครับ323แล้วก็อีก7ตัวก็คือ306 4406นะครับ1นะครับ323 306 4406พี่น้องมาสอบถามได้นะครับหรือว่าจะอีเมลก็ได้นะครับ president นะครับ @thai-ahr.org นะครับแล้วก็จะได้ติดต่อกันพูดคุยกันอยากให้พี่น้องมีส่วนร่วมเยอะๆนะครับแล้วก็ประชาสัมพันธ์ไปด้วยเช่นกันนะครับว่าพี่น้องที่เป็น สมาชิกของภาคีไทยเพื่อสิทธิมนุษยชนนะครับวันที่13เดือนตุลาคมเนี่ยเราจะฉลองครบรอบนะ40ปีของวีรกรรมของพี่น้องวีรชนตุลานะตุลา14ตุลา16นั่นนะครับ เราเลยถือว่าเป็นการเฉลิมฉลองครบรอบ 40 ปีด้วยแล้วก็เป็นการประชุมใหญ่ประจำปีซึ่งสมาชิกของภาคีไทยเพื่อสิทธิมนุษยชนนั้นนะครับเป็นหน้าที่แล้วก็เป็นสิทธิของท่านนะครับที่จะเข้าร่วมประชุมแล้วก็แสดงความเห็นนะครับแล้วก็อาจจะแสดงเจตจำนงในการมีส่วนร่วมนะครับที่จะทำให้องค์กรนี้นะครับมันเป็นของคนไทยเราอยู่ไปได้ยาวนานแล้วก็มารับทราบการบรรยายต่างๆวันนั้นงานมีนะฮะมีหลายลักษณะนะครับช่วงแรกนอกจากได้พูดได้คุยกินข้าวกินปลากันแล้วอาหารฟรีนะครับพี่น้องทาง LA เนี่ยจัดดูแลให้เต็มที่นะครับแล้วก็ช่วงที่2นี่ก็ จะเป็นการแถลงการภาคภาษาอังกฤษก็จะมีตัวแทนของ Human Rights นะครับผู้ที่ดูแลด้านสิทธิมนุษยชนเนี่ย เข้ามาแถลงการอาจจะมีตัวแทนจากต่างประเทศเข้ามาพูดคุยด้วยแล้วก็มีแขกนะที่มาเป็นเกียรติกับงานอาจจะเป็นพวกเป็นตัวแทนจากAmnesty International แล้วก็ตัวแทนจาก Human Rights Watch หรือว่า Freedom Now นะครับหรือว่านักการเมืองท้องถิ่นเข้าไปร่วมอยู่ด้วย นะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นช่วงการบรรยายนะครับตอนนี้เรามีวิทยากร3ท่านนะครับที่จะไปอยู่บนเวทีนะครับ ก็อาจารย์ประวินดร.ประวินนะครับนี่ก็เรารู้จักกันดีอาจารย์ตุ้มของเราเนี่ยก็รู้จักกันดีนะครับสองท่านจะเดินทางไปที่อเมริกาแล้วก็ไปพูดคุยกับพี่น้องแล้วก็จะมีการถ่ายทอดแล้วก็มีการบันทึกเทปไว้ด้วยนะครับพี่น้องก็ถ้าพลาดก็ไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าติดตามได้ถ้าพี่น้อง นะสามารถติดตามได้ทางมหาวิทยาลัยประชาชนนปช USA นะครับเราจะมีเครือข่ายที่ถ่ายทอดไปอีกหลายที่นะครับ ก็วันที่ 13 เดือนตุลาคมนะครับพยายามมาให้ได้นะครับแล้วที่อยู่อะไรทั้งหลายเดี๋ยวถ้าสมาชิกเนี่ยเดี๋ยวจะมี นิตยสารเอกสารเขาเรียกอะไรนะนิตยสารข่าวเนี่ยส่งไปถึงพี่น้องภายในวัน2วันนี้นะครับพร้อมรายละเอียดกำหนดการต่างๆนะครับวันที่ 13 เราจะได้เจอกันแล้วก็นอกจากอาจารย์ประวินอาจารย์ตุ้มแล้วอาจจะมีคุณวีรพัฒน์นะครับปริยวงศ์นี่ก็เป็นนักกฎหมายอิสระนะครับก็จะไปร่วมพูดคุยด้วยแล้วก็ในงานนั้นก็จะมีการโฟนอินเข้ามานะครับตอนนี้ทาบทามอาจารย์จรัญ ดิษฐาพิชัยซึ่งเป็นตัวตั้งตัวตีเกี่ยวกับเรื่องของ วีรชนตีตุลาเนี่ยนะครับก็ ท่านก็คงจะได้โฟนอินเข้าไปอาจารย์ชูพงษ์ถี่ถ้วนท่านจะโฟนอินเข้าไปฐานะที่เป็นเหยื่อคนหนึ่งนะครับแล้วก็ท่านเป็น บอร์ดอำนวยการของ ภาคีไทยเพื่อสิทธิมนุษยชนด้วยนะครับผมเองฐานะนะประธานของภาคีก็คงจะต้องมีอะไรพูดคุยกับพี่น้องเยอะเลยนะครับแล้วก็จะร่วมเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะฮะเป็นmoderator ภาษาไทยใช้อะไรนะลืมไปละเป็นคนดำเนินการอภิปรายนะครับวันนั้นก็น่าจะสนุกสนานทีเดียวนะครับบรรยากาศแล้วก็ตอนท้ายนะครับสมาชิกก็จะต้องมีการไปนั่งประชุมกัน นะครับก็หลายเรื่องหลายราวเกี่ยวกับภาคีไทยเพื่อสิทธิมนุษยชนแล้วก็เวลาก็ใกล้เข้ามาเต็มทีนะครับวันที่13เดือนหน้าพี่น้องที่อยู่ต่างรัฐที่อยากจะมาพบมาคุยกันแล้วก็ที่จริงเราไม่ได้กำหนดว่าต้องเป็นสีไหนนะครับอันนี้ไม่มีสีเสื้อครับเป็นเรื่องของสิทธิมนุษยชนเป็นเรื่องของพี่น้องคนไทยเราทุกคน นะครับอยากจะฝากข้อความนี้ไปให้ไกลที่สุดนะครับพี่น้องก็ถ้าเว็บไซต์นะครับถ้ายังไงเข้ามาเนี่ยเว็บไซต์โดนรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์บล็อกอยู่นะครับก็ไม่ทราบจะเรียกร้องไปยังไงดีเพราะว่าเธอไม่ยอมปล่อยเลยนะครับแต่ว่าเราก็จะต่อสู้กันต่อไปถ้าพี่น้องใช้ proxy เป็นเนี่ยนะครับก็สามารถจะเข้าที่เว็บไซต์ของภาคีไทยเพื่อสิทธิมนุษยชนได้ก็ URL ก็คือพี่น้องไม่ต้องทำ HTTP อะไรเลยก็พิมพ์ไทยนะตัวเล็กหมดเลยนะ THAI เนี่ยนะไทยเนี่ยแล้วก็ขีดตรงกลางแล้วก็ AHR นะ A Apple เนี่ยนะครับ H Henry R River เนี่ยนะครับ แล้วก็ .org นะก็ thai-ahr.org พิมพ์แค่นี้ครับแล้วก็มันจะเข้ามาได้ทีนี้ถ้าสมมุติมีปัญหานี่พี่น้องก็อาจจะต้องนะครับผ่าน proxy หน่อยนะครับถ้าอยู่ตามที่ต่างๆอยากจะเชิญชวนพี่น้องทางยุโรปพี่น้องทางญี่ปุ่นนะครับพี่น้องทางออสเตรเลียเนี่ยแล้วก็พี่น้องตามรัฐต่างๆในอเมริกาเนี่ยเข้ามานะครับโดยเฉพาะยิ่งถ้าท่านอยากจะตั้งองค์กรนะครับแล้วก็ให้มันอยู่รอดแล้วก็ทำงานเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยนะจะได้ฟังจากประสบการณ์ของผู้ที่ทำงานร่วมกันนะครับผมเองจะไปแบ่งปันประสบการณ์ตรงนั้นพร้อมกับคณะกรรมการอีกหลายท่านนะครับหวังว่าจะได้เจอกันนะครับวันที่ 13 เดือนตุลาคมนี้แต่ที่สำคัญที่สุดที่ด่วนด้วยนะครับก็คือเรื่องของการประกวดเรียงความนี่แหละนะครับถ้าพี่น้องได้ทราบได้รับข้อมูลข่าวสารจะเก็บไว้กับตัวเองนะครับวัตถุประสงค์เราไม่ใช่แค่หาคนมาประกวดเพื่อแล้วรับรางวัลแค่นั้นแต่จริงๆแล้วเราต้องการให้มีการสร้างเสริมจิตสำนึกในหมู่คนไทยทั่วโลกให้เห็นว่า ประชาธิปไตยที่เราเรียกร้องกันนักกันหนาซึ่งจะเป็นทางออกของประเทศไทยนั้นนะครับมันอยู่บนรากฐานของจิตสำนึกที่จะต้องเคารพหลักสิทธิมนุษยชน เป็นเหรียญเดียวกันที่อาจจะดูเหมือนคนละหน้าแต่จริงๆเป็นเนื้อเหรียญเดียวกันนะครับอันนี้ก็อยากให้พี่น้องนะช่วยกันนะครับถือว่านี่เป็นการสร้างสังคมร่วมกันเมื่อกี้ได้ยินคุณเสือพูดนะครับในเรื่องของนะการไม่กลัวการใช้ความรู้การใช้สัมมาทิฏฐิการไม่ใช้ความรุนแรงใช้อหิงสาวิธีเนี่ยนะสันติอหิงสาเพื่อนะซึ่งมันเต็มด้วยความเมตไปด้วยความเมตตาและความมุ่งมั่นในการที่จะทำให้คนที่กดขี่ข่มเหงพวกเราอยู่นั้นนะครับยอมพ่ายแพ้ไปในที่สุด ก็นะการเข้าใจในเรื่องสิทธิมนุษยชนนั้นก็จะเป็นตัวพื้นฐานที่จะช่วยทำให้พี่น้องเกิดความมุ่งมั่นในการที่จะต่อสู้อย่างเต็มที่นะครับก็วันนี้รายการนะดำเนินมาจนถึงตอนท้ายสุดของรายการแล้วนะครับขอบคุณทุกท่านที่เกี่ยวข้องนะขอบคุณพี่เสือยาดองนะครับขอบคุณน้องสุตสาที่เป็นคนประสานงานตลอดวันนี้ไม่แน่ใจว่าเธอไม่สบายอะไรหรือเปล่านะครับหายไปแต่ว่าก็ไม่เป็นไรเพราะว่า ได้ประสานงานกันในทุกด้านไว้แล้วนะครับ ก็อย่าลืมนะครับวันอังคารหน้านี้นะครับ ก็จะได้เจอกับ คุณแป๊ะบางสนานแล้วก็วันพฤหัสนะครับจะเป็น คุณ วิภูแถลงพัฒนาภูมิไทยเราถ่ายทอดสดไปทั่วประเทศไทยก็กว่า30 จังหวัดนะครับเกือบ40 จังหวัดพี่น้องก็จะได้ฟังสดๆด้วยแต่พี่น้องที่จะมาฟังทางมหาวิทยาลัยประชาชนนะครับที่จริงถ้าพี่บุตรไซไม่ติดไปหาหมอนี่ก็จะให้ถ่ายไปทางนปช USA ด้วยนะครับพี่น้องก็ติดตามกันนะครับนี่ก็เป็นเรื่องเป็นราวต่างๆเป็นสาระต่างๆที่ฝากมาถึงพี่น้องด้วยความรักจาก นะซานฟรานซิสโกนะครับก็ขอให้พี่น้องนะครับถ้าอยู่เป็นช่วงกลางวันก็ขอให้มีวันที่สุขสดใสนะครับถ้าเป็นช่วง กลางคืนนะครับก็ขอให้เป็นคืนที่พี่น้องหลับฝันดีมีสุขนะครับจะเป็นช่วงเย็นๆก็ให้อยู่กับคนครอบครัวคนรักอย่างมีความสุข นะครับไม่ว่าจะทำอะไรอยู่ก็ขอให้บรรลุนะลุล่วงไปด้วยดีนะครับก็จนกว่าเราจะพบกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ